หั่นทำไมคะหั่น
อ้าว ก็เวลากินส้มไต้หวันหั่นเป็นแว่นๆไงที่แม่บอก
อ๋อค่ะ
อุ๊ย
อุ๊ย ทำไมเนื้อมันดู
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาทำขนมเซอร์ไพรส์น้องพริมตอนนี้น้องพริมเขาไม่อยู่ เขาไปโรงเรียนค่ะ ทีเนี้ยแม่ดูในพวกแบบว่า Facebook YouTube ใช่ไหม เขาจะมีคนที่แบบทำขนมเค้กอ่ะ เป็นรูปของใช้ต่างๆ เช่น อ่าทำเป็นกระเป๋า ทำเป็นรองเท้า ทำเป็นแบบไมโครเวฟอะไรอย่างงี้ก็มีนะ แต่พอหั่นออกมาแล้วมันเป็นขนมเค้กข้างใน ก็เลยแบบโอ้ยอยากทำบ้างแล้วเดี๋ยวตอนน้องนี้น้องพิมพ์ไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวกลับมาเขาจะเซอร์ไพรส์ว่าเนี่ยเอาไปให้แล้วมันกลายเป็นขนมเค้ก แต่ว่าถ้าจะไปทำเป็นกระเป๋ารองเท้าไมโครเวฟมันจะยากไปไงและใหญ่ไปแม้ว่าเริ่มต้นนะ จะทดลองทำก่อนจะทำเป็นส้มน่ารักน่ารักก่อนอ่ะส้มกับแอปเปิ้ลเดี๋ยวเราก็ทำใช่ไหมแล้วพอหั่นออกมาแทนที่มันจะเป็นส้มอ่ะมันเป็นเค้กแต่ว่าทำคนเดียวไม่ได้มีผู้ช่วยอ่ะอีไก่ <laughs> มีอีไก่เป็นผู้ช่วยนะคะ มีอีไก่เป็นผู้ช่วยอ่ะ
เดี๋ยวเราป้ายครีมก่อน
อ่ะอันนี้เป็นอะไรบอกด้วยค่ะ
เป็นครีม เป็นครีม
เป็นครีมบัตเตอร์ครีมทำ
อะไรก็ได้ครีมแล้วแต่เราชอบเลย
ครีมอะไรก็ได้ที่ที่ชอบแต่อันนี้เราทำเป็นครีมอะไร
บัตเตอร์ครีม
บัตเตอร์ครีมก็คือตีเป็นครีมเหมือนครีมขนมเค้กทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ
ใช่
อันนี้เวลาเอาออกมาจากแม่พิมพ์อ่ะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆทรงถ้วยอ่ะแบบนี้ใช่ไหมคะมันจะไม่เหมือนส้มเท่าไหร่เพราะก้นมันมันแบนน่ะเราก็เลยต้องเหลาให้มันแบบว่าเออเหมือนส้มหน่อยให้มันกลมๆอย่างนี้ค่ะ
เหมือนเอาเหลี่ยมออก
ค่อยๆนะคะอย่ารุนแรง เบี้ยวไหมเนี่ย
เบี้ยว เบี้ยว
<laughs> เบี้ยวไปแล้วไม่ทันละ อ่ะเสร็จแล้วตึ๊กเราก็ทำการทาครีม ทานะคะ เอาครีมแปะไป แล้วก็เอาไอ้นี้เขาเรียกว่าที่ทา
สปาทูล่า
สปาทูล่าป้ายให้ทั่วเพื่อที่จะให้มันติดกับ อ่า ฟอนแดนเหรอ
เดี๋ยวใช่ เดี๋ยวเราขึ้นฟอนแดน
ก็คือเวลา เค้กพวกนี้ที่เวลาเขาทำให้มันเป็นรูปต่างๆอ่ะเขาจะมีเหมือนเป็นบางๆหุ้มใบกินได้อันนั้นเขาเรียกว่าฟอนแดนมันเป็น
ฟอนแดน
น้ำตาลใช่ไหม
มันเป็นน้ำตาล
อ่ะกลม อย่างนี้นะคะ หูข้างล่างหนาบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราพอมันพอครีมมันเริ่มแข็งอ่ะเรามาแบบเจียเจียมันได้อีก
<laughs> ขอโทษ อันนี้ไงเดี๋ยวเราพยายามตบๆให้มันเป็นลูกส้มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปเข้าตู้เย็นค่ะ
ได้แล้ว
ต่อไปทำแอปเปิลแอปเปิลเนี่ยนะ
เหมือนกัน
ถ้าทำเป็นพันธุ์วอชิงตันลูกแดงๆอ่ะ มันจะต้องเป็นยาวๆอย่างนี้ใช่ไหม
มันจะต้องยาว
ยาก เราเอาแอปเปิลญี่ปุ่นฟูจิแบนๆ
ๆฟูจิ
น่ารักน่ารักนะคะ เพราะว่าเราจะได้เหลานิดเดียว
ฟูจิเอนวี่
ฟูจิมีเออ ในระหว่างที่เราเอาเค้กนะคะที่ทาครีมเมื่อกี้ที่เป็นกลมๆที่จะทำเป็นส้มไปเข้าตู้เย็นใช่ไหมคะ เราก็จะมาเตรียมไอ้ฟอนแดนที่สำหรับห่อใช่ไหม อันนี้คือฟอนแดนที่ซื้อมาสำเร็จมันก็จะมีเป็นสี
สำเร็จรูป
อันนี้ก็คือสีแดง สีเหลือง จริงๆแล้วคือเราอยากได้สีอะไรก็ซื้อมาจริงๆซื้อแม่สีก็ได้ อย่างคราวนี้เราจะทำส้ม เราก็ซื้อแดงกับเหลืองมาผสมกัน แล้วมันก็จะเป็นส้ม แล้วก็อันนี้เป็นอะไรคะอีไก่
น้ำตาลไอซิ่งค่ะ
เอามาทำอะไรคะ
ก็เอามาถุมนวล
เอามานวลก็คือ
ใช่
เวลานวลแบบเออเวลาที่กลิ้งอ่ะมันจะติดใช่ไหมปกติถ้าทำขนมบางอย่างมันจะใช้แป้งนวลเพื่อไม่ให้มันติดแต่อันเนี้ยใช้ไอซิ่ง
เขาจะไม่ใช้แป้งนวล ใช้แป้ง ตัวฟอนแดนเราจะใช้ไอซิ่งบางๆนะอย่างหน่อยนึงมันจะได้ส้ม
อ่า เดี๋ยวแกะเลยนะคะ ได้แล้วนะคะฟอนแดนของเราที่เป็นสีส้มนะอาจจะเป็นส้มแดงนิดหนึ่ง <laughs> เพราะว่าใส่สีแดงเยอะเกินอ่ะเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำตาลไอซิ่งเนี่ยนวลที่ตัวถาดนะเมื่อกี้นวลไปแล้วตึ๊ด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 ให้มันแผ่ออกมาให้ได้ประมาณสิบห้าเซนเนี่ยค่ะเพราะว่าเมื่อกี้ลูกส้มเราก็ใหญ่เหมือนกันเนาะอ่ะพอเราคลึงฟอนแดนให้มันแบบบานออกมาบางๆแบบนี้แล้วได้ที่เราก็ไปเอาเจ้าตัวเค้กนะคะที่เราทาครีมแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้ตอนนี้มันก็เริ่มตึงๆแล้วเนาะเซ็ตตัวแล้วอ่าแล้วก็แกะออกมาค่ะอ่าเสร็จแล้วเราก็วางลงไปค่ะนี่ก้นมันตึ๊ดอุ้ยแล้วเอาหัวปักใช่ไหม
ได้หมด
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาหัวปักดีกว่านะคะเราควรจะทำให้มันถูกต้องเอาหัวคว่ำอ่ะตรงด้านบนของส้มมันจะได้เนียนๆน่ากลัวมาก <laughs> จะทะลุไหมเนี่ยอืมอย่างนี้นะคะ
เหมือนห่อซาลาเปา
เออไม่เคยห่อ <laughs> ซาลาเปา
โอ้โห
อืม จีบเลยนะคะ จะเหมือนไหมเนี่ย พิมพ์จะเชื่อไหม
ถ้าสูตรก็อย่าไปให้เขาเห็น
<laughs> ยูย่นมากเลย แย่แล้ว ทำไมมันไม่ค่อยเหมือนส้ม <laughs> จีบก่อนจีบก่อนจีบก่อนโอเค เสร็จแล้วส้ม
มันจะได้ไม่
เสร็จแล้ว เหมือนไหมคะ เดี๋ยวนะ อันนี้นะ ด้านนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอหันดู พอด้านนี้ โอ้ยเดี๋ยวด้านนี้แย่มาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ พิมพ์เป็นคนวู่วาม ไม่น่าจะมองไม่เห็น อ่ะ นี่นะคะ อันนี้ของแม่ นี่ของอีไก่ ของอีไก่ออกจะส้มกว่าเนอะ ของแม่ส้มแดงไปหน่อยค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปทำแอปเปิลกันค่ะ
เก็บเก็บเก็บ
อ่ะ ต่อไปจะทำแอปเปิลนะคะ แอปเปิลก็คือใช้ฟอนแดนสีแดง ซึ่งก็ง่ายหน่อยไม่ต้องผสมสี แล้วก็คลึงไป อาจจะต้องใหญ่กว่าส้มเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้ลูกแอปเปิลเราใหญ่ค่ะ อ่ะ อีไก่เอาสีเหลือง ฟอนแดนสีเหลืองมาแปะ
แอบเอามาแปะ
เพราะเขาบอกว่าแอปเปิลเนี่ยคือตรงกลางมันจะมีความสีเหลื่อมไง อย่างนี้เหรออีไก่
แปะลงไปก่อน
แปะลงไปก่อน อืม อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นแอปเปิล เค้กแอปเปิลที่เราทาไว้ ทาครีมไว้ ตึ๊ด ตรงนี้นะ แอปเปิลเราไว้ตรงนี้ อ่ะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชม ให้อีไก่เนี่ยทำรูปของอีไก่ให้มันเหมือนก่อน ของแม่เนี่ยมันเสียไปแล้ว <laughs> เรียกว่ามันเสีย มันน่าเกลียดมากเลยดันตัดปะแตะอย่างเงี้ยนะคะ ผิดนะคะ อย่าไปทำแบบแม่นะ อืม เราอาจจะได้หนึ่งลูก อ่ะ อ่ะ เราก็อย่าว่ากันนะคะ เพราะว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราทดลองทำแบบนี้ พอป๊าป๊ามาตรวจดูป๊าป๊าก็บอกว่า เออ ไม่เหมือน แล้วแม่ก็บอกเหมือน คือแบบต้องเข้าข้างตัวเองใช่ไหม ก็เลยเดินไปให้อากงดู อากงก็บอกถามอากงว่าอะไร อากงถามว่าอะไรอ่ะ บอกว่าเหมือนส้มไหมป๊า อากงก็มองดูแล้วบอก อากงบอกว่าอะถ้ามองมุมบนน่ะก็พอได้แต่ถ้ามองด้านข้างไม่ได้เหมือนกับว่ามันจะต้องแป้นกว่านี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะทำการหุ้มใหม่เดี๋ยวแกะแล้วก็เดี๋ยวทำใหม่อ่ะเดี๋ยวเราจะซ่อมให้มันดีให้ได้อ่ะแอปเปิลเสร็จแล้วนะคะเราก็ไปเอาโฟมอันนี้มาใส่เห็นไหม อ่ะถอยไปค่ะถอยไปเขียนมาใกล้ ไกลๆเห็นไหมเหมือนไหมคะอ่านะส่วนส้มเราเมื่อกี้ที่เป็นส้มแล้วเนี่ยป๊ามาตรวจบอกไม่ผ่านเอาใหม่ก็เลยเออลืมลืมมันไปซะแล้วก็เดี๋ยวทำใหม่นะเราก็เลยแกะฟอนแดนที่หุ้มเมื่อกี้ออกแล้วเดี๋ยวจะทำใหม่นะคะแล้วให้มันเป็นส้มแบนมากกว่าเดิมคือเดิมอ่ะส้มเรามันเหมือนสูงไงมันส้มมันควรจะแบนแป้นๆหน่อยไงเดี๋ยวจะทำใหม่นะคะ อันนี้เราก็จะผสมส้มให้มันสีออก
ส้มเหลือง
ส้มอ่อนเอออ่อนกว่าส้มส้มเหลืองกว่าเสื้ออีกอีกเพราะเมื่อกี้ส้มที่เราทำมันเป็นส้มแดงนะมันแดงไป
ส้มเหลือง
ตอนนี้นะคะเราก็ผสมได้สีส้มเนี่ยน่าจะตรงตาม reference ในรูปที่เราแบบดูจากในเว็บนะส้มมันก็ควรจะอย่างเงี้ยเพราะเมื่อกี้มันส้มมันแดงเกินใช่ไหม อ่าสีนี้นะกำลังสวยเลยค่ะ มันจะบี้ได้อย่างงี้เลยใช่ไหมกดกดมันไปเออมันก็แป้นแป้นก็คือไม่ไม่ได้ว่าบี้มากนะแต่ว่าให้มันเหมือนส้มแบบเออส้มนกแก้วอย่างนั้นก็ได้อะส้มไต้หวันอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวน้องๆดูอ่ะกรุณาดูให้จบคลิปก่อนแล้วจะได้ดูว่าเออต้องทำยังไงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม ก็อยากได้แป้นๆ ใช่ไหม กดให้มันแป้นลงเฉยๆเออ
สีนี้สวยกว่าเดิมเยอะเลย เดิมมันส้มไปจริงๆอ่ะ
สีนี้มันสีลูกพลับอะ
เออนอกจากว่าส้มส้มไต้หวันมันก็สีนี้นะ ทีนี้เราก็หุ้มเสร็จ แล้วเราก็เอาน้ำมา เขาเรียกว่าอะไรมาเชื่อมเชื่อมมันน่ะให้มันแบบว่าเปียกๆเหนียวๆนิดนึงใช่ไหมแล้วก็เชื่อมเชื่อมให้มันแบบ อ่ะไปตัดกิ่งต้นพุทธมาอีกนะคะเอามาทำก้านส้ม อ่าโอเคอุ้ยเหมือนเชียวมองไกลๆเผินๆเหมือนลูกพลับด้วย แต่ว่าส้ม
ลูกพับเรามันต้องเป็น
อ่า
กลีบห้าแฉก
อ่าแม่เมื่อกี้แม่เดินมาระยะไกลดูเหมือนแล้วนะคะแม่ว่าโอเคละน่าจะผ่านนะอ่ะเอามาใส่
เอาใบไม้รองไว้ก่อนจะได้ไม่ติดจาน
เออเอามาใส่ตรงกลางหนึ่งลูก ตึ้ง
เหมือน
เหมือนอยู่ ได้นะ ป๊าป๊ามาดูแล้วบอกว่าผ่านนะคะ มองจากระยะไกลก็เหมือนใกล้ก็เหมือนงั้นก็โอเคนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ที่เป็นแอปเปิลแอปเปิลก็บอกโอเคอยู่ ฉะนั้นเนี่ยนะคะ ก็ผ่านละแล้วก็เดี๋ยวจะหลอกเด็กจิ๋วบอกว่าน้องพิมพ์กลับมาบอกน้องพิมพ์แม่มีส้มเนี่ยผ่าเลยอะไรอย่างเงี้ยให้น้องพิมพ์เพราะปกติเวลาส้มไต้หวันที่บ้านเรากินเราก็จะผ่าอย่างนี้เป็นเสี้ยวๆใช่ไหมกินอร่อยกว่ากว่าปอก เดี๋ยวจะให้เขาลองผ่าแล้วดูซิว่าจะเป็นยังไงค่ะอ่ะไปเข้ามาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะป๊าป๊ายัง
สวัสดีค่ะ
อ่ะน้องพิมพ์นี่วันนี้มีผลไม้ให้กินเห็นไหม
ส้มกับ
แอปเปิ้ลเออ
เปิดแอปเปิ้ล ส้มไต้หวันเหรอคะ
ใช่ป่ายล้างไม้ล้างมือแล้วป่ะเอาอะไรก่อนดี
เอาส้มก่อนแล้วกันค่ะอยากกินส้มมานานแล้วเที่ยวนี้แม่ไม่ค่อย
นี่ อ๋อไม่ได้สั่งตั้งนานแล้วใช่ไหม
ใช่
รอบนี้อร่อยมากเลยนะหวานหวานเออเช็ดมือก่อนค่ะอ่าโอเคอ่ะหั่นหั่นเองนะ
จริงเหรอคะ จริง กินแล้วค่ะกินแล้วค่ะหั่นทำไมคะหั่น
หั่น อ้าวก็เวลากินส้มไต้หวันหั่นเป็นแว่นๆไงที่แม่บอก
ค่ะ
อุ้ย
เฮ้ย ทำไมเนื้อมันดู ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่
เนื้อมันยั่ว
ส้มแล้วมันใช่ส้มไหมล่ะ มันใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
หั่นดูหั่นดูอ่ะหั่นดู
หั่นเลยนะคะ
หั่นดูใช่หั่น
ไหนไหน
มันคือ
เฮ้ย เฮ้ย
เป็นไง
เค้ก
ใช่ ส้มพันธุ์ใหม่ข้างในเป็นเค้ก
เฮ้ย
แม่สั่งมาจากไต้หวันเลย
มันไม่ใช่ส้มอันนี้แม่ทำเหรอคะ
เป็นไง
เฮ้ยสุดยอดเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่าแอปเปิลนี่ก็
น่ากินไหม อ่ะอยากรู้ไหมว่าแอปเปิลใช่ไหมหั่นดูเดี๋ยวอันแอปเปิลนี้เดี๋ยวเราใช้มีดใหญ่เลยนี่มา
หืม อืม
แม่หั่นให้
แม่หั่นเลยค่ะ
มาดูซิใช่แอปเปิลฟูจิไหมนะ
เนื้อแบบนี้ใช่แน่นอน
ใช่แอปเปิลใช่ไหม
พี่เดี๋ยวแอปเปิลดำ
แอปเปิลเนื้อดำ
เค้ก
เป็นยังไง นี่
เฮ้ยเฮ้ยได้ไงคะเนี่ย
ชะแด เป็นไงเป็นไงเป็นไง
คือมองข้างนอกตอนแรกนี่ไม่รู้เลยว่ามันคือ
นี่ อย่างนี้เป็นอย่างนี้แอปเปิลเปิดมาเป็น
เค
เค้
ก้
กน่ากินไหม
ผลไม้สายพันธุ์ใหม่
ใช่แอปเปิลสายพันธุ์ช็อกโกแลตส้มสายพันธุ์ช็อกโกแลตเป็นไง
โอ้โห มาเดี๋ยวชิมเลยแล้วกันค่ะว่ารสชาตินี่จะเหมือนส้มไต้หวันกับแอปเปิลฟูจิไหมนะคะ
ชิมเลยชิมเลย อ่ะนี่ค่ะ
มาเดี๋ยวหนูจะชิมส้มก่อนเลยนะคะ
แม่ชิมด้วย งับเลยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ช่วยอ่ะงับเลย
งับเลยงับเลย
เป็นไง
อืม
หืม
อืม
คำใหญ่มาก เป็นไงอร่อยไหม
อืม อร่อยมาก
อร่อยมาก
เป็นส้มสามพยาที่กินเปลือกได้
เออใช่เป็นส้มที่กินเปลือกได้ด้วยเป็นยังไงคะอร่อยยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมถือว่าสำเร็จนะอะถามน้องพิมพ์ก่อนน้องพิมพ์รู้ไหมว่าเนี่ยมันเป็นของปลอมมันเป็นเค้ก
อืม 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 ไม่รู้ค่ะตอนแรกเข้ามานี่นึกว่าเป็นส้มกับแอปเปิลจริงๆใช่ตอนที่วางไว้ค่ะ
ที่วางไว้ใช่ไหม เออ หน้าตาเหมือนมากเลยใช่ไหม
หน้าตาเหมือนแล้วก็งงว่าทำไมจัดจานสวยจังเลย
แล้วรู้รู้รู้ เหรอแล้วรู้ตอนไหนว่ามันแบบมันผิดปกติ
<laughs> ตอนหั่นยวบมันมันยวบลงไปฟึบเอ๊ะหนูนึกว่าส้มเน่าหรืออะไรหรือว่ามันเป็นแบบ
หั่นยวบใช่ไหม เออใช่มันเหมือนส้มเน่าจริงเพราะว่าพอหั่นปุ๊บเออเปลือกมันยุบ
มันหั่นแล้วมันยวบเข้าไปหนูก็งงแบบเฮ้ยไม่เอาส้มเน่ามาให้หนูกินหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ค่ะแต่พอเห็นดำๆข้างในค่อยรู้
อ๋อเป็นไงเหมือนเนาะ แต่ตอนนี้คือถ้าเกิดว่า
คือถ้ามามองใกล้ๆนี่มันก็ดูออกค่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยอะอย่างเงี้ยให้ให้ดูแบบยังไม่ต้องหั่นน่ะก็จะรู้แล้วว่ามันเหมือนไม่ใช่ของจริงใช่ไหมถ้ามาพินิจพิจารณาแต่ถ้าเข้ามาปุ๊บผ่านผ่านผ่านจะไม่รู้
อืม ไม่ใช่ของจริง อืม ไม่รู้เลยค่ะ
อ่าถือว่าสำเร็จโดยเฉพาะส้มนะแม้ว่าเหมือนมากเลยอ่ะปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็บ๊ายบายอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์
ถ้าอยากดูวิธีทำให้ไปดูคลิปของเรานะหนูไม่เห็นใช่ไหม
อ่ะใช่ค่ะไม่เห็นค่ะ
โอเค